ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเพลงแรกกันเลยเนาะเรามาดูเนื้อเพลงก่อนนะคะเพลงแรกก็คือเพลงงามแสงเดือนนะคะงามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำแล้วก็ซ้ำนะคะงามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกรรมขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยนะคะเดี๋ยวเราลองมาร้องกันนะคะนักเรียนลองร้องตามครูพอครูร้องและหนูร้องตามครูร้องหนูร้องตามนะคะ เดี๋ยวเรามาสอนสดกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากครูให้นักเรียนดูในคลิปแล้วแต่ว่าลองร้องตามครูก่อนนะคะเหมือนกับว่าถ้าครูสอนหนูไปแล้วนะคะหนูร้องไม่ได้หนูก็อาจจะมาทวนตรงคลิปตรงนี้นั่นเองนะคะไม่ได้ทิ้งนักเรียนซะทีเดียวนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำลองดูนะคะ มันจะซ้ำนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ ต่อไปนะคะ เราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกรรมขอ ให้ เล่นฟ้อนรำเพื่อสา มัคคีเอ่ยนะคะ เราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกรรมขอให้ เล่นฟ้อนรำเพื่อสา มัคคีเอ่ย นะคะคงไม่ยากจนเกินไปนะคะถ้าหนูจำเนื้อเพลงได้หนูจะร้องได้เร็วขึ้นนะคะแต่ว่างามแสงเดือนเนี่ยหนูจะคุ้นหูตั้งแต่ช่วงประถมแล้วนะคะครูว่าไม่ยากจนเกินไปนะคะลองไปฝึกดูนะคะ ต่อไปเป็นเพลงที่สองนะคะ เพลงชาวไทยลูกชาวไทยนะคะมีความหมายนะคะหนูดูความหมายด้านข้างนะคะความหมายของเนื้อเพลง ค่ะเพลงต่อไปเป็นเพลงชาวไทยนะคะชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เปลื้องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ่ยนะคะความหมายด้านนี้นะคะหนูมาดูความหมายของเพลงชาวไทยนะคะเป็นความหมายที่ดีนะคะบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเราลองมาร้องเพลงชาวไทยกันนะคะ ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ พอจะได้ไหมคะ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ ได้ไหมคะ เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูน ได้ไหมคะระดับเสียงไม่ได้ยากจนเกินไปเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ่ย ได้ไหมคะนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูคลิปพร้อมกันทั้งเพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะในท้ายคาบนะคะ ต่อไปค่ะเพลงรำมาซิมารำค่ะเพลงที่3นะคะรำมาซิมารำนี่ใช้ท่ารำสายนะคะตะกี้เพลงงามแสงเดือนใช้ท่าสอดสร้อยมาลานะคะเพลงชาวไทยใช้ท่าชักแป้งผัดหน้านะคะเพลงที่3รำมาซิมารำใช้ท่ารำสายนะคะถ้านักเรียนได้เข้าไปดู ของวิทยาลัยพยาบาลนะคะของนครนี่แหละนะคะดร.ชุติมารักบางแหลมเป็นคนที่ นำให้นิสิตนะคะทำท่ารำประกอบเพลงเป็นการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็เป็นทักษะที่สามารถเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมือนะคะทำให้ลดความเกร็งความเครียดแล้วก็ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นนะคะแต่ต้องทำเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะมีระบบงานวิจัยที่ได้รับการรองรับด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยถ้านักเรียนได้เข้าไปเรียนและปฏิบัติจริงๆสามารถเอาให้คุณยายนะคะคุณแม่ได้ฝึกทำได้ด้วยนะคะเพลงนี้นะคะที่ครูจำได้นะคะเลยให้ความรู้เพิ่มเติมพวกเราไปด้วยนะคะเพลงรำมาซิมารำเรามาดูเนื้อเพลงกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็มาดูความหมายด้านขวามือ นะคะรำมาซิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นคุกถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สางทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมขำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ยนะคะไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ยิ่งเด็กๆนะคะความจำดีกว่าครูเยอะเลยนะคะเรียนแป๊บเดียวหนูก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวลองร้องพอครูร้องหนูร้องครูร้องหนูร้องเช่นเดิมนะคะดูความหมายก่อนลูก โอเคนะคะดูความหมายไปแล้วนะคะ มาเริ่มกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวลองมาดูนะคะลองมาดูทวนกันนะคะหนูเรียนร้องกับครูไปแล้วแหละในคาบแต่ว่าเรามีทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะรำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุกลองดูสิคะ ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นคุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่น ตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม อันนี้ลากเสียงนิดนึง ได้นะคะ เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำ มาสิมาเจ้าไว้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย ได้ไหมคะได้นะคะอันนี้เป็นการทบทวนนะเราเรียนกันแล้วในคาบแต่นี้เนี่ยให้หนูลองมาตามครูอีกครั้งหนึ่งเพราะมันจะมีสูงต่ำสูงต่ำแต่ไม่มากจนเกินไปไม่ได้เหมือนเพลงโอเปร่าอะไรพวกนี้นะคะต่อไปลูกมาดูเพลงต่อไปกันเพลงคืนเดือนหงายนะคะเพลงคืนเดือนหงายนะคะความหมายอยู่ด้านขวามือนะคะ ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายบกพลิ้วปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไปทั่วล่าเย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ยนะคะมาดูกัน นะคะยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกพลิ้วปลิวมา ลองดูสิคะ เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอา เย็นร่มธงไทยปกไปทั่วลาเย็นยิ่งนามฟ้ามาประพรมเอ่ย เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญค่ะลูกเพลงนี้ใช้ท่าแขกเต้าเข้ารังแล้วก็ผาลาเพียงไหล นะคะเนื้อเพลงก็คือดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกลดสดสีรัศมีทอแสงงามตาแสงจันทร์อร่ามฉายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใยงามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทย งามวงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหทัยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ยนะคะอันนี้ก็เป็น เนื้อเพลงนะคะส่วนความหมายอยู่ด้านนี้นะ คะบอกถึงความงดงามของผู้หญิงนั่นเองนะคะว่ามีความงดงามต่างๆนะคะรวมทั้งกิริยามารยาทความน่ารักนะคะจริตต่างๆของผู้หญิงนะคะ มาดูเนื้อเพลงกันนะคะเราลองมาร้องกันนะคะ ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่น อยู่ในนภา ทรงกลดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามฉายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทย งามวงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจ รูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย จะสูงนิดนึงนะคะตอนท้าย ได้ไหมคะเดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายคลิปของครูนะคะเราร้องพร้อมกันหลังจากหนูลองฝึกซ้อมร้องแล้วนะคะ